สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ จะมาสอนทำ ดอกบัวนะคะ นี่ก็ไซส์ใหญ่ที่เคย มีคนขอไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ how to สักทีนะคะ ก็จะเป็นไซส์ ใหญ่ประมาณ นี้ค่ะ ถ้าวัดจากมือ นี่นะคะ แล้ววิธีการทำบัวถ้าเกิดจะต้องการใหญ่กว่านี้อีก ก็เลือกจากพิมพ์ตัดบัวได้เลย นะคะ พิมพ์บัวเนี่ยก็จะมีให้เลือก แล้วก็วิธีการทำตัวกลีบ กลีบของบัวเนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยนะคะ ตัวสีเนี่ยเราใช้ใหญ่ กว่ากลีบเลี้ยง ซึ่งกลีบเลี้ยงจะเล็กลงมาสักเบอร์หนึ่งหรือสองเบอร์ ก็แล้วแต่เราจะชอบเล็กมาเราก็จะเวลาเราตั้งโชว์เราก็จะไม่เห็นกลีบเลี้ยง แต่ถ้าเกิดใหญ่ เอ่อ เล็กลงมาแค่เบอร์เดียวเนี่ย มันก็จะเห็นเยอะขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยว เรามาเริ่ม ทำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำบัวกันนะคะ เราจะใช้ดินผสมเบอร์แปด ดินไทยนะคะ ผสมสีเบอร์แปด แล้วก็ใช้ลวดตัวนี้ นะคะ ประมาณฟุตหนึ่ง ก็เริ่มด้วยการ แบ่งดินมาสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ ปลายด้านหนึ่งจุ่มกาวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จนะคะ ทำอย่างนี้เลยค่ะ ได้ทรงประมาณนี้ แบนๆ ก็ดูตรงด้านข้างให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ส่งยาวมา ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ ปลายปากกานะคะ ปลายปากกา อาจจะเป็นปลายดินสอกดก็ได้ ปลายปากกาหัวแหลมๆนี้ หรือว่าปลายปากกาแบบนี้ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ นะคะ รอแห้ง นะคะ ตอนนี้ ฝักบัวของเราด้านในแห้งแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ใช้เกสรค่ะ ตัด เกสรสำเร็จรูป นะคะ โดยเกสรนะคะ เราจะใช้เป็นทรง แบบไหนก็ได้นะคะ ทรงนี้ทรงนี้ก็ขอให้ตัดออกมาแล้วกัน นะคะ พอเรา ตัดแล้วเราก็จะมา แปะ เกสร แปะไปเลยค่ะ แปะ แปะให้รอบเลยนะคะ จน จนได้แบบนี้ นี่นะคะ ให้ทั่ว นี่นะคะ ให้ทั่วแบบนี้เลย ข้างล่างก็จะเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาดินสีเหลือง เล็กน้อยสีเดิมอะค่ะ ที่สีเดียวกับข้างในนี้ มาพันตรงด้านล่าง นะคะ เพื่อให้มันแน่น เวลาอยู่นานๆแล้ว <coughs> จะได้ไม่เสียหรือหลุดพัง ตอนนี้เราก็จะได้ ตัวเกสรด้านในเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกลีบกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกลีบบัวกันนะคะ เอ่อ เราจะใช้พิมพ์สองไซส์ สองขนาดนะคะ สำหรับทำกลีบบัวสีขาว โดยใช้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วเราก็ จะใช้ไซส์เล็กในการทำกลีบเลี้ยงนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราจะมา ทำสีขาวก่อน เราก็รีดดินมานะคะ สำหรับสีขาวเราจะใช้สีขาวเบอร์สี่สิบห้านะคะ ในการผสมดิน เมื่อเรารีดมาแล้วเราก็ กดพิมพ์ตัดเลยค่ะ เราจะใช้สีขาวประมาณสักสิบห้ากลีบนะคะ ทำแบบนี้ ก็ดึงส่วนที่ไม่ใช้ออก นะคะ ทุกครั้งอย่าลืมลบมุม นะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ จะ นำมา ผึ่ง ช่วงที่ผึ่งนะคะ เราก็จะกดพิมพ์ลายเลยนะคะ สองฝั่ง แบบนี้ นะคะ ก็ผึ่ง ผึ่งสักพักหนึ่ง รอหมาดๆที่รอแห้งรอหมาดๆเนี่ยนะคะ เราก็จะมาตัดลวดกันค่ะ ลวดนะคะเราก็จะกะโดยประมาณ นี่นะคะความยาวเท่ากับตัวพิมพ์ ของเรา นี่นะคะ ตัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ ก็โดยประมาณเหมือนกัน หรือจะตัดเท่ากันเลยก็ได้นะคะ ตัวลวดสมมติว่าเราจะใช้กับกลีบเลี้ยง นะคะเราก็นำ นำดินสีเขียวมา พันเนี่ยนะคะ แบบนี้ ถ้าเราใช้กับสีขาวเราก็พัน ด้วยสีขาว นะคะ ระหว่างที่เรารอดินให้เกือบแห้งนะคะ ทำแบบนี้ ตามจำนวน กลีบเลย นะคะ นะคะ นี่แล้วก็ผึ่งไว้ จะมาเริ่มดัมเบลตัว กลีบสีขาวกันนะคะ ในการค่อยๆไล่ด้านข้างก่อน นะคะ นะคะ ก็ ค่อยๆดัมเบล ต้องดัมเบลค่อยๆเพื่อให้มันโค้ง ลายข้างหลังก็จะจางลงไปเล็กน้อย ดัมเบลนะคะ ให้ได้ทรง กลีบบัวแล้วเราก็ จะ หมดไปนิดนึงนี่นะคะ ก็ค่อยๆไล่ เข้าโค้ง กลีบ เพื่อให้งอ ให้ได้ทรงนี่นะคะ ตรงนี้ต้องใช้ความชำนาญอย่างมากเลย ต้องทำไปสักพักหนึ่ง ต้องฝึกมือมากเรื่องกลีบบัวเนี่ยค่ะ เมื่อเราได้ทรงนะคะ เราก็จะคว่ำไว้ ในที่ที่เราม้วน สมมติว่าเราเป็น เราใช้ผ้าเราก็ หมุนผ้าขึ้นมาดันมันให้สูงเนี่ยค่ะ แล้วก็ คว่ำตาก แบบนี้ จะใช้แบบนี้หรือจะใช้โฟมก็ได้ ผึ่งเอาไว้นะคะ ผึ่งไว้อย่างนี้ ทรงมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็คือกลีบที่แห้งแล้วนะคะ ดินไทยจะหดลงนิดนึง เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ พอแห้งแล้วก็จะได้ทรง นี้มา นี่ก็จะแบบหมาดๆหน่อย มีกลีบเรียง ด้านในกลีบอาจจะหายหมด แต่ว่า ด้านนอกเนี่ยนะคะ มันจะมี ลายเหลือนิดหน่อยนะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะผึ่งรอหมาดเหมือนกันกลีบสำหรับกลีบ เราก็ จะมาตีโค้งมานิดนึง บางทีบางคนเนี่ยชำนาญชำนาญก็โค้งดัด นี่ได้เลยนะเนี่ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะใช้ขวด หรือจะใช้อะไรก็ได้ ตีโค้งเขา ให้เขาโค้ง เพื่อที่จะติดกาวแบบนี้ค่ะ ติดกาวให้ออกมาแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ต้องหมาดๆไว้ก่อน นี่เดี๋ยวเราตีโค้ง ด้านบนเล็กหน่อยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ วิธีนี้ก็จะง่ายหน่อยสำหรับคนที่ไม่ค่อยชำนาญในการรูดนะคะ แล้วก็เริ่ม ติดกลีบกันเลย การนี่นะคะ เอากาว ลงฝานี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ นี่ค่ะ ใช้ที่นี้นะคะ นี่แล้วก็ ติดโค้งแบบนี้ นี่นะคะ ก็ความ คราวนี้เราอาจจะใช้อะไรที่สูงขึ้นมานิดนึง นี่ก็ได้ ทีนี้เราก็ ทำให้ครบ ผึ่งไว้ ผึ่งแบบนี้เลย นะคะ รอจนแห้ง มาดูกลีบที่แห้งแล้วนะคะ เวลาเราตากเราจะได้ทรงแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ยังไม่แห้ง นี่พอเรา พอมันแห้งปุ๊บเราก็ดัดไหมทุกอันเลยครบ สิบห้า กลีบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปอกประกอบดอกกัน เริ่มประกอบดอกกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้กาว อาจจะใช้กาวร้อนก็ได้ นี่นะคะ ติดนี้ ติดเข้าไปเลยค่ะ ห้ากลีบนะคะ จะได้ส่ง นะคะชั้นแรก การใช้กาวลาเท็กซ์อะค่ะ มันจะ แห้งช้า ทำให้เสียเวลานะคะ อย่างนี้ชั้นแรกนี้ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่ เราก็ลองใช้กาวร้อนดูบ้างก็ได้ ทำเหมือนกันค่ะ ทำสับ นี่กาวร้อนนะคะ สับ กาวร้อนหรือกาวตาช้าง มันก็จะแห้งเร็วเสร็จเร็ว นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่สาม สับบางเหมือนกัน จะแห้งเร็ว ระวังเรื่องติดมือนิดนึง นี่ค่ะ พอครบห้าชั้นปุ๊บ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาจัดกลีบให้มัน เข้าที่เข้าทาง สับวาง ให้สวยงาม เราก็จะใช้ floral tape ในการ ช่วยให้อยู่ทรง นิดนึงนะคะก่อนที่จะใส่กลีบเลี้ยง หมาดหมาดแล้วปกติเราจะรอให้มัน แห้งเลยนะคะวันนี้ก็ทำทีเดียวไปเลย จะได้ จะได้เสร็จไปเลยทีเดียวจะได้ลงคลิปให้เนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่แห้งดีเราก็ระวังมันนิดนึงเดี๋ยวมันจะเสียทรง นี่ค่ะ ตาช้างเริ่มแห้งแล้วก็ แปะสับบางไปเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่ พอดีไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำกลีบไว้ตอนแรก นะคะ อุ้ยเบี้ยว นี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะใช้ floral tape ช่วย คราวนี้ต้องรอให้แห้งเลยนะคะ รอให้แห้งเราถึงจะมาพันก้าน ดีกลีบเลี้ยงมัน ยังไม่แห้งสนิทเราก็ต้องระวังนิดนึง เสียบใส่จากกันรอแห้งเลยค่ะต้องปรับทรงนิดนึงนะคะ ได้แล้ว โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้ <coughs> กลีบแห้งดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาพันก้าน เดี๋ยวจะสาธิต พันก้านแค่เล็กน้อยนะคะ เริ่มแรกก็ทากาว บางๆนะคะตรงส่วน ถึงตรงส่วนที่เราจะพันก้าน ไม่ต้องทาเยอะ แล้วก็ เตรียมดินเขียวนะคะมา แปะ แปะตามเป้านี่ค่ะ ทำให้เรียบให้เนียน นะคะ นะคะพอ เรียบเนียนแล้วอย่า อย่ารอให้แห้งนะคะ แล้วก็จะมา สะกิด นะคะ สะกิด เพื่อให้เป็นลาย ลายตัว กิ่งก้านนะคะ จากนั้นเราก็จะทิ้งให้แห้ง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย นะคะ อ่าตอนนี้เราก็จบขั้นตอนการทำไปแล้วนะคะบัวสุดท้าย ถ้าไงเนี่ย ชอบ หรือไม่ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตาม subscribe เพื่อที่จะได้ดูวิธีการทำ เอ่องานฝีมืออื่นๆอีกเพราะว่าตอนนี้มีโครงการว่าจะทำตัวอื่นอีกนะคะแล้วก็ ฝากด้วยแล้วกันขอบคุณค่ะที่ติดตามกันนะคะฝากกด subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ